สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของโคลงโลกนิตินะครับ ซึ่งก็เป็นของดีของแผ่นดินผมเองก็มาเผยแผ่นะ เล่าสู่กันฟังเพราะถ้าไม่เล่าสู่กันฟังก็จมหายไปอยู่ในหนังสือคนก็ไม่อ่านอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะแผลงฤทธิ์ได้ผมเองก็เอามาขยายความวันละนิดวันละหน่อยสองเรื่องสามเรื่องแล้วแต่กลอนพาไปขยายความนิดหน่อยอ่าเล่าเรื่องประกอบบ้างเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มีชีวิต แล้วน้อมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพราะโคลงโลกนิติแปลว่า การเขาเรียกว่า คำสารสอนโลกอะไรทำนองเนี้ยว่าการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเนี่ยโลกก็คือโลกเรานี่แหละ นิติก็แปลว่าคำการดำเนินชีวิต เราจะทำยังไงให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม วันนี้บทแรกเลยครับ พฤกษ์ใดสร้างลูก สร้างเนี่ยสร้างลูกลูกเยอะเหลือหลาย ฝูงวิหก กลุ่มกราย แกร่ใกล้ ยามผลหล่นกระจายกำจัด นกบ่อมาจับไม้ที่ต้นสักตัวโอ้ อันนี้ฟังเผินๆนะท่านอ่านตามหรือฟังที่ผม พูด ท่องหรือว่าพูดให้ฟังเนี่ยก็เฉยๆนะไม่มีอะไรก็คือต้นไม้เวลามันมีลูกเยอะเนี่ยนกวิหกนกกามันก็กากามาก็เต็มเลยจอกแจ๊กจอกแจ๊กเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ไงแกล่ใกล้กลุ่มกลายแกล่ใกล้ก็คือนกอะไรมาก็เต็มเนี่ยนกมาทำไมครับ นกมากินดิผลไม้รากไม้เป็นอาหารของนกมันนะไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยไปว่าจะเป็น มะยมมะอะไรมะควิดมะอะไรต่างๆเนี่ยมะม่วงมะฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ย ต้นไม้มันงามนกก็มาเยอะ ยามผลหล่นกระจายกำจัดอ้าว ผลไม้มันร่วงไปหมดแล้ว นกบ่อมาจับไม้ที่ต้นสักตัว นกก็ไม่ไม่มาเอ้ามาทำไมแล้วก็มาแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมามันก็จะมาทำไม อันนี้สอนอะไรรู้ไหมครับ สอนคนที่เป็นเจ้าใหญ่นายโต ก็เวลาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยโหเบิ่มเลยให้คุณให้โทษได้อะ คนก็มาหาที่ถูกครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านตะเบะปั๊บมากันเป็นแถวเลยไม่ขาดพวกนี้ไม่ขาดพอมาแล้วมันได้เอาอยากเป็นอะไรไอ้หนูอยากเป็นอะไรเหรอไอ้หนูก็ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งงานได้ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์คนก็วิ่งเข้าใส่ นั่นก็คือต้นไม้มันใหญ่แล้วมี ผลละหมากรากไม้มีเยอะแยะไปหมด แต่พอผล ยามผลหล่นกระจายต้นไม้เริ่มวายนะ วายหมดแล้วก็คือไม่มีแล้วเนี่ยนกที่ไหนมันจะมาแล้ว <laughs> ไม่มีนกก็กระจายก็ไปกันหมดดิก็เหมือนกันพอนายเป็นใหญ่เป็นโตก็มาพอนายหมดอำนาจวาสนาก็จะไปทำไมมันไม่ได้อะไรคนก็ไม่มาผมมีธุระครับเมียป่วยครับต้องพาลูกไปหาหมอนี่เห็นไหมไปหมดแล้วนายก็จะเหลือคนเดียวแล้วไม่มีพรรคไม่พวกคือที่เขามาเนี่ยเขามาเอาผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละมันเหมือนตลาดสด เจ้านายใหญ่ๆเหมือนตลาดสดยามเช้าใครก็อยากไปตลาดสดได้เนื้อได้ไข่ได้อะไรต่างๆไก่ไก่เป็ดเลือดหมูอะไรต่ออะไรสดๆผักสดอะไรต่างๆใครก็อยากจะมา แต่พอบ่ายหน่อยสามโมงสี่โมงห้าโมงเย็นตลาดวายเขาเรียกตลาดวายพอตลาดวายแล้วก็จะไปทำไมตลาดไม่มีอะไรคนก็ไม่อยากไปคนจะไปตอนไอ้เช้าเช้าตลาดสดก็เหมือนกันคนเป็นใหญ่เป็นโตโหคนเป็นผู้ว่าเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีคนก็อยากจะไปหาเพราะอะไรเพราะต้นไม้ผลมันเยอะก็อยากจะได้สักดอกสองดอกได้อะไรต่ออะไรนิดๆหน่อยๆใช่ไหม นี่คือสัจธรรมที่เป็นอย่างนี้มาตลอดที่ผมพูดเนี่ยเป็นความจริง บางคนอาจจะแสลงจิตแสลงใจนี่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นความจริงนะมันพิสูจน์แล้วก็เห็นมากระตาเยอะแยะเลยแล้วก็โชคดีผมก็ไม่เคยเป็นใหญ่เป็นโตอะไรกับเขานะแล้วก็ไม่เคยไป อะไรกับใครเขามาอยู่เฉยๆของเรามีความสุขที่ผมพูดได้เต็มปากว่าว่าผมก็รับราชการมาจนเกษียณผมก็ตรงไปตรงมาไม่ได้ไป ซุกปีกอะไรกับใครทางนั้นนะซุกอยู่ของในหลวงเท่านั้นเองทำงานให้กับแผ่นดินให้กับพระมหากษัตริย์เพราะเราเป็นข้าราชการข้าแปลว่าบ่าวราชะแปลว่าในหลวงการแปลว่างานเนี่ยนี่คือสิ่งที่ ยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติมาตลอดจนปัจจุบันนี้นี่ก็ยังทำงานอยู่ทำงานให้หลวงอยู่คือออกนี่ออกไปก็ เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินทุกวันนี้ก็ยังไปบรรยายตามสถาบันต่างๆอะไรเนี่ยที่เขาเชิญมาแล้วก็ไปให้ความรู้เรื่องความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆเนี่ยให้ความรู้คนเพราะว่ายามมีชีวิตอยู่บุญกุศลทำได้ก็ทำไปเงินทองนั้นมันจบแล้วนะฮะมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเงินเดือนที่ในหลวงท่านก็ให้เราพออยู่พอกินของเรามีความสุขตามอัตภาพอยู่แล้วนะครับ อีกสักวรรคหนึ่งครับ มีศิลปศาสตร์รู้ใดๆก็ดี บุญบ่ทำไว้ในชาติกี้แฮ่ก็บอกชาติกี้ ได้สมสิ่งพึงใจจักเสพ สมบัติย่อมหลีกลี้เพิ่มผู้มีบุญ อันนี้สำคัญนะนี่เป็นหลักศาสนาเลยนะ ก็คือจริงๆแล้วคนมีบุญมีวาสนาคือทำมาก่อนเนี่ยคนที่เขาทำมาก่อนเหมือนเขาฝากไว้นานแล้วอ่ะเกิดมาบางคนเขาก็รวยบางคนก็ถูกหวยรวยโปบางคนก็ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จพวกนี้เขาเขาบุญเก่าเขาดีด้วยกับบุญใหม่ที่มีความมุมานะมุ่งมั่นดีด้วยบางคนเกิดมาแล้วทำเหมือนกันขายของเหมือนกันทำไมไม่รวยอันนั้นนะบุญเก่าเขาไม่ได้ทำมาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้นมีศิลปศาสตร์รู้ใดๆก็ดีเนี่ยเขาบอกว่ามีศิลปศาสตร์นะมีความรู้ดีนะ บุญบ่ทำไว้ในชาติกี้ ก็คือมาชาติที่แล้วเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำบุญวาสนาที่สมเด็จโตบอกว่าเจ้าจะไปขอบุญวาสนาที่ไหนของเก่าเราไม่ได้ทำไว้ทำบุญสร้างบุญสร้างวาสนาก่อนแล้วจะไปขอบุญเขาถึงจะได้ถ้าไม่สร้างบุญสร้างวาสนาคือไม่สร้างไว้อะใครที่ไหนเขาจะมาให้เราสมเด็จโตใครที่ไหนก็จะมาให้เพราะเราไม่ได้เคยทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเลยแม้แต่นิดเดียวมันก็ไม่ได้นะฮะ ได้สมสิ่งพึงใจจักเสพ สมบัติย่อมหลีกลี้เพิ่มผู้มีบุญ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปให้กับผู้มีบุญท่านอย่าเข้าใจผิดว่ามีบุญเกิดบุญก็คือเขาทำไว้ของเขา นะคนก็ถูกหวยแสดงว่าเขาทำมาดี เนี่ยอย่างผมเนี่ยหวยเนี่ยมีกี่ร้อยใบก็ไม่เคยถูกสักใบหนึ่งมันไม่ได้ทำบุญมาด้านนี้เนี่ยเราไปทำบุญกันคนละแบบนี่มาสร้างเหตุกันคนละแบบเพราะฉะนั้น บุญบาปอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกแม้มีศิลปศาสตร์ทำเก่งเรียนเก่งพูดเก่งอะไรต่ออะไรแต่บุญไม่ได้ทำไว้เนี่ย มันก็ไม่สมใจนึกนะไม่ได้สมใจแต่ถ้าบุญเราทำไว้ทำนิดเดียวก็ได้แล้วทำนิดเดียวก็ได้แล้วเพราะบางคนสังเกตไหมทำอะไรก็โป๊ะโป๊ะหรือจับฉลากเนี่ยเคยเห็นนะในหน่วยงานเนี่ยผ่านๆมา ไอ้แต่คนนี้ต้องจับได้ทุกครั้งไปเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกไอ้เราจับเท่าไหร่ก็ไม่ได้สามร้อยคนเนี่ยเขาจับจะไม่ได้แต่ถ้าแจกทุกคนได้ <laughs> นี่บุญมันทำมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป อะไรอย่าไปคิดแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยไม่มีทางเพราะบางคนนี่ปื๊ดไปของเขาเรื่อยนะเจอเจ้านายดีก็ไปเรื่อยเพราะบางคนอืดเลยสิบปีกว่าจะได้สองขั้นสักทียี่สิบปีอะไรเนี่ยใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เรื่องราวของบุญวาสนานี่มันตรงกับหลักศาสนาพุทธไม่ได้ทำบุญไว้ทำไมเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงก็คือเขาทำบุญมาก่อนเนี่ย ครับก็อีกสักบทหนึ่งในโคลงโลกนิติก็บอกว่า ปลูกไม้มันรดน้ำจำเริญ ดักลอบยาเมิดเหมิน มันกู้ เกี้ยวชู้ชอบเพียรเดินสารสื่อ เรียนสิ่งใดใคร่รู้เร่งให้มีเพียร อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับภาษิต บ้านเราง่ายๆเนี่ย นะครับ ปลูกต้นไม้ก็ต้องรดน้ำมันถึงจะเจริญเติบโตก็รดน้ำบ่อยๆใส่ปุ๋ยบ่อยๆดักลอบก็ต้องหมั่นกู้ นะเป็นเจ้าชู้ต้องหมั่นหาอะไรเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนดักลอบหมั่นกู้ก็คือลอบก็คือเป็นลอบที่ใช้ดักปลาต้องหมั่นไปกู้ก็ไปดูไอ้ปลาเข้าแล้วก็เอาไปกินได้ เนี่ยดักลอบหมั่นกู้ เกี้ยวชู้ชอบเพียรเดินสารสื่ออ้าวเป็นเจ้าชู้ก็ต้องเข้าตามตอกออกตามประตูอ่านัดกันเดี๋ยวนี้สบายมีส่งไลน์กันคุยกันดึกดึกดื่นดื่นก่อนแต่งดึกดึกดื่นดื่นแต่งแล้วก็ตัวใครตัวมัน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเกี้ยวเป็นเจ้าชู้ชอบเพียรเดินสารสื่อเรียนสิ่งใดใครรู้เร่งให้มีเพียรสุดท้ายเลย เรียนหนังสือคือเรียนอะไรก็ต้องใช้ความเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ในศาสตร์นั้นๆเป็นเป็นวิศวะโยธาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์นิเทศก็ต้องเ, เรียนให้รู้รู้ให้จริงให้มีความเพียรพยายามในสิ่งนั้นๆมนุษย์เนี่ยมันแปลกประหลาดอันหนึ่งเป็นสัตว์ที่เขาเรียกมนุษย์นี่ก็คือสัตว์นะแต่ไม่ใช่สัตว์ประเสริฐนะสัตว์แปลว่าคล่องยังคล่องอยู่บนโลกนี้มันจะต้องทำมาหากินทำมาหากินก็ต้องเรียนรู้สังเกตได้ไหมบางคนไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเลยจบแค่ป สี่ อย่าง Honda เนี่ยโอชิโร่ Honda เนี่ยเรียนแค่ป สี่ ยังเป็นเจ้าของบริษัท Honda ได้เลยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่าเขามีความเพียรพยายามมี ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่ครบเลยในอิทธิบาทสี่เนี่ยมัตสุชิตะเจ้าของเนชั่นแนลก็มีครบเลยคือเขาชอบไงเขาชอบเครื่องยนต์กลไกเขาจึงมุมานะทุ่มเทไปเป็นเด็กอูจากเด็กอูมาเปิด อู่ซ่อมเองจากซ่อมเองเอ๊ะมันเสียเพราะอะไรไปโคก็โตโยต้ามาทำแหนบทำเดิบ สร้างเพิงหมาแหงนขึ้นมา สร้างร้านตัวเองจนเป็นยนตรกรรมเอกของโลกไปเห็นหรือยังครับนี่ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วจบแค่ป สี่ธรรมดาไม่ได้เรียนวิศวะเครื่องกลเครื่องยนต์อะไรเลย แต่ว่าชอบเนี่ยชอบก็มีความขยันหมั่นเพียรเรียนรู้สิ่งใดเรียนจริงๆจังๆท่านไปดูในโลกเนี้ยคนที่เรียนจริงๆจังแล้วทำงานจริงๆจังเนี่ยก็จะโตโตโตขึ้นไป แบบว่าแจ็คมงแจ็คมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้บินกกบินเกตท่านไปดูเหอะเพราะเขาฝังจิตฝังใจในการทำงานไอน์สไตน์บอกว่าผมไม่ใช่อัจฉริยะ แต่ผมอยู่กับปัญหามากกว่าพวกคุณ เนี่ยผมไม่ใช่อัจฉริยะแต่ผมอยู่กับปัญหานานกว่าพวกคุณ นะผมใช้เวลามากเพราะนั้นไอน์สไตน์จึงมีความเพียรพยายามเอดิสันก็เหมือนกันกว่าจะผลิตไฟฟ้ามาได้เนี่ยโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นครั้งมีคนก็ไปหัวเราะเยาะบอกโอ้เนี่ยเป็นหมื่นครั้งกว่าจะได้ไฟฟ้าเอ่อเป็นความผิดพลาดเอดิสันบอกไม่ได้ผิด แต่ทำให้เรารู้ว่าที่เป็นพันเป็นหมื่นครั้งเนี่ยมันไม่มีโอกาสเกิดกระแสไฟฟ้าแต่ครั้งสุดท้ายมีโอกาสเกิดถ้ามันไม่ทดลองแล้วทดลองอีกมันจะเกิดเป็นไฟฟ้าขึ้นมาได้อย่างไรจริงไหมครับเพราะนั้นนี่ก็คือเอ่อการที่เราเอาเรื่องราวของ โคลงโลกนิติเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีเอาไปใช้น้อมนำไปปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในสังคมเรามานานเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยเจอเลยโอ้อาจารย์หลักแก้วมีด้วยเด้อโคลงโลกอันนี้คือได้แต่ยินได้ยินเขาพูดเขาว่าอะไรเงี้ยสมัยก่อนที่ใหม่ๆที่ เขียนกันที่วัดพระเชตุพนประชาชนจะเรียนรู้ต้องไปที่วัดโพนะครับและอยู่ไกลๆมันจะไปได้ไงเมื่อก่อนนี่กว่าจะไปได้พายเรือจ้ำบึดจ้ำบึดรถก็ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปวัดโพ Google นี่มันเข้าไปเลยของโลกนิตออกมาพรึบเลย แต่ว่าก็ต้องอ่านแล้วทำความเข้าใจ ไม่ อย่างที่ผมมามาอธิบายนี่คือพอเข้าใจแล้วก็เอาไปแล้วไปขยายได้เยอะแยะไปหมดเลยมันเป็นอะไรคู่มือในการดำเนินชีวิตเลยก็ว่าได้มันเป็นบทเรียนบท สอนคนให้ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมครับสำหรับเรื่องราวของโคลงโลกนิติวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น